ครับอันนี้ตู้เชื่อมนะครับ เจ็ดร้อย แอมป์นะครับ กับตู้เชื่อม หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์เต็มนะครับ เดี๋ยวเราดูองค์ประกอบภายในครับ ความแตกต่างของเขานะครับ ของแบรนด์เรานะครับ อ่า ดูว่าบอร์ดจะอลังการเยอะก็ อืม นะครับ ดูความซับซ้อนของวงจรครับ อ่า นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้เครื่องจีนที่อยู่ในท้องตลาดกับเวลาเป็นเครื่องแบรนด์นะครับ นะครับ คอน main นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนะครับ ความแรงไม่แรงนะครับ จะอยู่ที่คอนเดนเซอร์ตัวเก็บประจุนะครับ เราใส่ถึง สี่ ตัวนะครับ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่นะครับ แต่ของ เจ็ดร้อย แอมป์นะครับ เรามาดูนะครับ เขาจะมีคอนตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นคอนช่วยนะครับ เป็นตัวเก็บประจุเล็กๆนะครับ ส่วนตัวไดโอดนะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้ของทางเรานะครับ จะเป็นไดโอดนะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไดโอดนะครับ แต่เป็นไดโอดตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนะครับ อยู่ตรง sink นะครับ เพราะนั้นคุณภาพก็จะแตกต่างนะครับ สะพานไฟนะครับ อลูมิเนียมนะครับ จะเหนี่ยวนำได้น้อยกว่านะครับ นะครับ ของเขาจะใช้อลูมิเนียมนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ บอร์ดก็จะเล็กๆ ความซับซ้อนก็จะน้อยกว่านะครับ ส่วนของทางแบรนด์อาซากินะครับ จะใช้สะพานไฟนะครับ เป็นทองแดงนะครับ บนและล่างจะเหมือนกันนะครับ คุณภาพค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมานะครับ เราจะมีตัวบอร์ดควบคุมนะครับ ตัวปล่อยกระแสไฟฟ้าที่มันเสถียรขึ้นนะครับนะครับ แล้วก็ส่วนตัวหม้อแปลงนะครับนะครับ ตัวหม้อแปลงนะครับนะครับ เราก็จะมีในตำแหน่งของการจ่ายไฟนะครับ ส่วน ไอ จี บี ที นะครับ ไอ จี บี ที นะครับ จะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับนะครับ เราจะมีจำนวนอ่า หกสิบ เอ็น นะครับ เราใช้ค่าตัวนี้นะครับ